มันทั้งเพิ่มรายได้ มันทั้งมีกลิ่นช่วยไล่แมลงศัตรูพืช จึงทำให้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 ตอนนี้มาถึงข้อที่ 32 แล้ว ข้อที่ 32 ถามว่าข้อใดเป็นโครงสร้างของการใช้เหตุผลในข้อความต่อไปนี้ การใช้เหตุผล เดี๋ยวเราไปดู choice เนาะนักเรียนจะเห็นคำศัพท์ที่ปรากฏใน choice 2คำคือคำว่าสนับสนุนกับคำว่าสรุป คุณครูขออธิบายให้นักเรียนเข้าใจคร่าวๆตรงนี้นักเรียนจ๋าว่าสนับสนุนคือเหตุ ส่วนสรุป คือผล ดังนั้นแล้วการทำข้อสอบในลักษณะเช่นนี้ เมื่อเราพิจารณา choice เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าในแต่ละ choice เนี่ยเรามีการแบ่งข้อสนับสนุนแล้วก็แบ่งข้อสรุปเนี่ยออกเป็น 3 ส่วน เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดเลย ให้นักเรียนเข้าไปแบ่งข้อความตามที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยออกเป็น 3 ส่วน จากนั้นค่อยมาพิจารณาว่าส่วนไหนเป็นข้อสนับสนุนหรือส่วนไหนเป็นข้อสรุป เมื่อเราเข้าไปพิจารณาตัวบทความที่ข้อสอบเอามาให้ จะเห็นว่าข้อสอบกล่าวถึงพืชสมุนไพรเป็นพืชทางเลือกที่นำมาใช้ปลูกแซมในแถวไม้ผลและไม้ยืนต้น นอกจากสมุนไพรจะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว หลายชนิดยังมีกลิ่นช่วยไล่แมลงศัตรูพืชไม่ให้เข้ามารบกวนในแปลงด้วย เมื่อเราอ่านแล้วเราจะเห็นว่าเราสามารถแบ่งข้อความออกเป็น 3 ส่วนได้ โดยส่วนที่ 1 ก็เป็นการกล่าวถึงพืชสมุนไพรจนมาถึงบอกว่านำมาปลูกแซมในไม้ผลยืนต้น ส่วนข้อความที่ 2 นอกจากสมุนไพรจะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว นี่คือ ส่วนที่ 2หลายชนิดยังมีกลิ่นช่วยไล่แมลงศัตรูพืชไม่ให้เข้ามารบกวนในแปลงด้วย อันนี้คือส่วนที่ 3 เราก็เข้าไปพิจารณาข้อความที่เราแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าในส่วนที่ 2 และส่วนที่ 3 อันนี้เป็นการพูดถึงรายละเอียดของสมุนไพร บอกว่ามันทั้งเพิ่มรายได้ มันทั้งมีกลิ่นช่วยไล่แมลงศัตรูพืช จึงทำให้พืชสมุนไพรเนี่ยเป็นพืชทางเลือกที่นำมาปลูกแซมในแถวไม้ผล นี่คือข้อสรุป ดังนั้นส่วนที่ 2 กับส่วนที่ 3 เนี่ยจึงเป็นข้อสนับสนุนที่นำมาสู่ข้อสรุปว่าโอ้พืชสมุนไพรมันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ก็เลยนำมาปลูกแซมในแถวไม้ผลและก็ไม้ยืนต้น ดังนั้นส่วนที่ 1 จึงเป็นส่วนสรุป และก็ส่วนที่ 2 กับส่วนที่ 3 จึงเป็นส่วนสนับสนุนข้อนี้เราสามารถตอบช้อยข้อ 3 ได้เลย นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 32 เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อที่เหลือกันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ